มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาทำไอติมกันค่ะ เป็นไอติมของเล่นนะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ของเล่นญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาแกะกันเลยนะคะ ที่แกะมันคือตรงนี้นะคะ ว้าว นี่ค่ะ แล้วข้างในก็จะมีเป็นโคนนะคะ ท็อปปิ้งค่ะที่แต่งหน้านะคะ แล้วก็มีครีมค่ะ แล้วก็หันกลับไปดูข้างล่างนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เป็นที่วางโคนนะคะ กดลงไปเลยค่ะ ให้ทะลุเลยนะคะ ไม่ทะลุ เอาไหม ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ เราใช้กรรไกรเลยค่ะ โอเค โอเค เออ ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะเป็นรูแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้วางโคนนะคะ เราก็จะแกะโคนกันก่อนเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะเอาโคนเข้าไป วางตรงรูนะคะ ดูโคนเลยกันจิ๋วน่ารัก ก็วางเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาแกะครีมก่อนนะคะ เทมาเลย แล้วใช้เป็นครีมรสสตรอเบอรี่กันเลยค่ะ แล้วก็จะตัดเลยนะคะ บีบเลยนะคะ บีบให้เป็นไอติม ทำไมเส้นมันเล็กจัง เอาใหญ่กว่านี้ดีกว่า ใหญ่ๆเลยเนอะ หวังว่าจะใหญ่พอแล้วนะคะ บีบเลย โอ้ พอแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ไอติมของเฟิร์นนะคะรสสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วเอาออกไปก่อนนะคะ วางพักไว้ อันนี้ใส่ในถ้วยเพื่อโรยนะคะ เป็นที่แต่งหน้าค่ะ ใส่ในถ้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้ก่อน แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปไว้นะคะแล้วเราก็โรยเลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะ โรยเยอะๆเลยค่ะจะได้สวยๆ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะไอติมของเฟิร์นค่ะ แล้วนะคะ ไอติมของมันค่ะเราจะมาชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย